สวัสดีค่ะ ทำคลิปไว้ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปทำงานมื้อนี้ Wilaiguyหยุดนะคะบ่มีงานค่ะบ่แม่นว่าหยุดดอกบ่มีงาน งาน Wilaiguyนี่เลือกบ่ได้นะคะมื้อใดเขามีงานให้ก็ไปมื้อนั้นเลยค่ะ Wilaiguyสิบ่ปฏิเสธงานกลัวไม่มีงานทำค่ะทุกคน ปกติแล้วหนึ่งอาทิตย์เขาก็ มีหยุดให้บ่แม่นหยุดดอก มันก็บ่ค่อยมีงานทุกมื้ออยู่แล้วจังซี่นะคะ งานที่บอก Wilaiguyเฮ็ด Wilaiguyไปเฮ็ดงานนี่มีเจ้านายสี่คนนะคะสิเว้าสู่กันฟังว่า เจ้านายสี่คนแต่ว่าอีกคนนึงก็เมียเพิ่นมาก็เลยบ่ได้เฮ็ดอีกสามคนนี่ก็ผลัดเปลี่ยนกันไปค่ะมื้อใดเขามีงานเขาก็โทรมาตามมื้อใดบ่มีงานเขาก็บ่ได้โทรมาตาม แต่สำหรับคนที่ว่า Wilaiguyสิไปมื้ออื่นนี่เป็นเจ้านายใหม่ งานเพิ่นนั่นมันไกลเนี่ยค่ะ ทุกคน Wilaiguyก็เลยบอกเพิ่นว่า ถ้างานบ่ฮอดสามชั่วโมง Wilaiguyบ่ไปเด้อ Wilaiguyก็บอกเพิ่นจังซี่นะคะ เพราะว่ามันบ่ไหวค่ะน้ำมันมันแพงมากก็เถียงกันมื้อนั้นก็เรื่องค่าน้ำมันนั่นแหละค่ะ Wilaiguyก็เข้าใจว่าสามีสิเอาเงิน Wilaiguyหมดเนาะสามีก็ว่า เจ้าฮู้บ่ว่าน้ำมันรถน่ะข่อยเติมเทื่อละเทื่อน่ะ ข่อยต้องออกให้เจ้าอีกได้บางเทื่อ Wilaiguyก็รู้สึกผิดนะคะ มันบ่ได้รู้สึกผิดมันมันแบบว่าไปเฮ็ดงานมันอยู่ไกลแบบนี้นี่คันสิไปเติมน้ำมันจังซั่นมันก็บ่คุ้มสามีก็มาเติมมาเติมเพิ่มให้เพิ่นว่าเพิ่นมาเติมเพิ่มให้ ก่อนสิเข้าใจกันก็เถียงกันว่าซั่นกว่าสิเข้าใจกันเรื่องไอ้น้ำมันเพิ่นก็ว่าเพิ่นไอ้เติมเพิ่มให้ Wilaiguyได้บ่แม่นว่าบ่แม่นว่าเพิ่นสิไปไสเพิ่นก็บ่ได้ไปไสมีแต่ Wilaiguyนั่นแหละไปคัน Wilaiguyอยากไปไสเพิ่นก็ขับรถไปส่งแบบนี้นะคะนอกจากนอกเหนือจากการที่ว่าเพิ่นไปส่ง Wilaiguyไปทำงานแล้วก็มีแต่ Wilaiguyไปนั่นไปนี่เพิ่นว่าเพิ่นก็บ่ได้ไปไสก็อีหลีเพิ่นก็บ่ได้ไปไสดอกค่ะ นี่แหละค่ะเว้าถึงว่าเงินเงินทองทองเนาะไผๆหลายๆคนน่ะ เข้าใจว่าเมียฝรั่งอยู่ต่างประเทศนี่โอ้ยเงินหลายเงินหลายเงินหลายนู่นนี่นั่นบอกถึงว่าบางคนน่ะถ้าเขามีงานเฮ็ดอยู่ตลอด งานมันเป็นงาน ทำชั่วโมงเนาะค่ะ เฮ็ดยิ่งหลายชั่วโมงยิ่งยิ่งเงินหลายแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเฮาเฮ็ดงานยิ่งหลายชั่วโมงบางทีจะเป็นอ่าขั้นต่ำนะคะแรงงานขั้นต่ำเพิ่นก็จะสิให้น้อยลงมาแน่จังซี่นะคะ ประมาณสามร้อยกว่าบาทแหละ Wilaiguyคิดว่า แต่ว่างานที่ Wilaiguyเฮ็ดมันเป็นงานที่บ่หลายชั่วโมง เขาก็ให้ Wilaiguy เอ่อชั่วโมงละสี่ร้อยกว่าบาทจังซี่นะคะสี่ร้อย สี่ร้อยนิดๆตามเรทของเงินไทยเฮาจังซี่นะคะก็ขึ้นขึ้นลงๆอยู่จังซี่แหละค่ะ มันก็บ่ได้อยู่สม่ำเสมอเนาะ นั่นแหละบางคนแต่ว่าเว้าถึงว่าเฮาก็ต้องเฮ็ดงานนี่งานหนักมากๆนะคะสำหรับบางคนที่บ่เข้าใจบางคนก็จะแบบว่า เออโทรมาส่งเงินให้แน่นู่นนี่นั่นส่งเงินค่านั้นส่งเงินค่านี้ เมียฝรั่งจะบอกว่าบางเทื่อก็บ่อยากปฏิเสธคันคันได้เอ่ยแล้วคือ Wilaiguyนี่ถ้าสมมุติว่า มีมีคนในครอบครัวเอ่ยหรือพ่อหรือแม่หรือไผก็สร้างเอ่ยเรื่องเงินบอกว่ายืมแน่นู่นนี่นั่นหรือขอแน่ ถ้า Wilaiguy ยากอีหลีนี่ Wilaiguyก็จะปฏิเสธไป เพราะว่าอยู่นี่นะ Wilaiguyบ่ได้มีไฮ่มีนาบ่ได้มีเฮือน Wilaiguyต้องจ่ายทุกอย่างนะคะ Wilaiguyกับครอบครัวนี่ต้องจ่ายทุกอย่างใช้จ่ายทุกอย่าง ถ้าบ่มีถ้าเฮาบ่หาแล้วเฮาบ่บ่พยายามที่เก็บสิสิจ่ายเฮาก็บ่มีเงินสิจ่ายนะคะทุกคนบ่ได้มีข้าวมีน้ำให้กินคืออยู่บ้านเฮาได้บ่มีเฮือนให้อยู่อันนี้ก็เฮือนเช่าแถมทุกอย่างเฮาก็ต้อง อ่าใช้จ่ายทุกอย่างนะคะทุกอย่างเป็นเงินไปหมดเนาะ แล้วก็ของทุกอย่างมันก็แพงขึ้นนี่ก็น้ำมันก็แพงขึ้นแพงขึ้นหลายแล้วสามีก็จะมาเติมแพงขึ้นไป สองสาม เท่าแล้วค่ะทุกคนสามีก็ว่าสิเติมเพราะว่ามันเข้าหน้าหนาวแล้วหน้าหนาวแล้วก็สิเติมน้ำมันเต็มถังจังซี่นะคะถังหลังบ้านนั่นแหละก็ใหญ่เติบอยู่แต่ว่าก็จะพยายามใส่กันอยู่ตลอดทั้งปี หน้าหนาวนะคะตลอดทั้งหน้าหนาวจังซี่นะคะจนถึงหน้าร้อน นั่นแหละค่ะก็บอกถึงว่า Wilaiguyก็เลยบอกสามีว่า มันหลายแฮงหลายเดี๋ยวข่อยสิซอยเด้อเพราะว่าครอบครัว Wilaiguyสามีก็บ่ได้มีเงินหยังมากมายเนาะก็ กิน อ่าไปมีกินไปมื้อๆคือ Wilaiguyเว้าสู่กันฟังแหละค่ะทุกคนแล้วก็มีเด็กน้อยนำมันก็ค่าใช้จ่ายหลายเนาะแต่เรื่องการกินการอยู่พวก Wilaiguyก็ปะ ประหยัดลงประหยัดลงหลาย ก็ซื้อมาเทื่อนึงคือไก่ก็เอามาอบให้กินกันทุกคนนะสิจังซี่นะคะแต่ว่าสำหรับ Wilaiguy Wilaiguyก็บ่ยากดอกมีพริกมีเกลือ Wilaiguyก็กินไปนั่นเนาะค่ะมันก็บ่ได้อดอยากถึงขนาดนั้นดอกแต่ว่าก็มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เฮาจะต้องจับจ่ายมันก็ต้องประหยัดได้ก็ประหยัดไปจังซี่นะคะ Wilaiguyก็เลยบอกสามีว่าเดี๋ยว Wilaiguyสิซอยเพิ่นจ่ายค่าน้ำมันเพิ่นอุ้ยอีหลีบ่อีหลีบ่เออคันข่อยสิบ่ซอยจ่ายก็สิจั่งใดมันหลายแฮงเจ้าสิไหวติเพราะว่าสามีก็จ่ายทุกอย่างในเฮือนจังซี่นะคะเพิ่นก็สิบ่ไหวดอกบอกถึงว่านั่นแหละค่ะไผที่ว่า ทางอยู่อยู่ทางเมืองไทยถ้าได้ฟังแบบนี้ ก็ คิดฮอด คนที่อยู่ทางนี้แน่เด้อค่ะอย่าคิดว่าทางนี้นี่อยู่สบายอ่าเลิศหรู กินอยู่แพงบอกถึงว่าคันได้เฮ็ดงาน
แต่บางคน
แต่บางคนน่ะถ้าเพิ่นได้เฮ็ดเฮ็ดงานประจำเฮ็ดงานประจำและเฮ็ดงานหลายก็เออเพิ่นก็พอมีอีหลีอยู่แต่ว่าถ้าสมมุติว่าสิให้ส่งเงินไปตลอดมันก็บ่มีเหลือดอกค่ะทุกคนแต่ว่าบางเทื่อก็ คนที่ว่าเป็นเมียฝรั่งนี่บางเทื่อก็อยากให้ครอบครัวทางเมืองไทยมีความสุขเนาะอยากให้พี่ให้น้องมีความสุขบางเทื่อก็ส่งเงินไปส่งเงินไปมาขอก็ส่งเงินไปบ่ได้คิดถึงตัวเองปานใดตัวเองก็บางเทื่อก็บางคนก็บ่ได้มีเงินสิเก็บเพราะว่าคิดว่าสิส่งเงินกลับเมืองไทยนอกจากตอนใดสิกลับเมืองไทยอีหลีไกลสิกลับเพิ่นจังสิเก็บแบบนี้นะคะมันเป็นอีหยังที่บ่ได้ง่ายบางเทื่อก็คิดถึงใจคนที่อยู่ต่างแดนแน่เนาะค่ะว่าการที่เฮามาอยู่ต่างแดนแล้วยังบ่พออยู่ไกลทั้งอากาศทั้งหยังต่อสู้จักหยังหลายอย่างทั้งครอบครัวทั้งหยังก็บ่แม่นว่าเฮาสิ อ่าสิอยู่ม่วน อันนี้คือ Wilaiguyบ่ได้เว้าทุกคนนะคะเว้าในจุดที่ว่าคืออย่างเช่น Wilaiguyนี่แหละค่ะหรือว่าคนที่อยู่ในสถานการณ์คล้ายๆ Wilaiguyนะก็หลายบางคนนี่บางคนหลายคนเพิ่นก็มีเอ่อชีวิตที่สวยหรูนั่นแหละคือคือเพิ่นเว้านั่นแหละอันนั้นคือวาสนาของเพิ่นเนาะค่ะวาสนาของเพิ่นวาสนาของแต่ละคนมันก็บ่คือกันเนาะนั่นแหละค่ะ Wilaiguyก็มาเว้าสู่กันฟัง นี่แหละสามีซื้อหมักแตงมาให้ แตงโมมาให้สามมื้อแล้วค่ะ เดี๋ยวสิมาพาเบิ่งนะคะว่าเป็นแบบใด ว่าสิย่างไป เก็บแบล็คเบอร์รี่อีกนี่อยู่อยู่ข้างหน้าทางเข้าบ้าน อากาศก็ล่มมีลมถึงสิมีแดดในจักหน่อยแต่ก็มีลมจังซี่นะคะ Wilaiguyเกิดเป็นเย็นๆแน่ ก็เลยเดี๋ยว สิมาพาหมักแตงโมกินเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งว่าสิแดงหรือจังใด Wilaiguyก็อยากกินคัน Wilaiguyก็บ่ได้สั่งหยังเพิ่นหลายดอก Wilaiguyก็บ่ได้ไปร้านค้าไปซื้อกับข้าวหลายมื้อแล้วแต่ Wilaiguyก็บอกเพิ่นว่าให้ซื้อแตงโมมาให้แน่ก็บ่ได้สั่งหยังหลายกับไก่ แค่นั้นแหละสิเอาไว้ไว้มาแกง อันนั้นก็เป็นอาทิตย์ได้กินเป็นอาทิตย์นะคะก็กินตำแตงแน่ตำแตง แล้วก็แกงไก่ กินกับน้ำพริก กินไข่ต้มแบบนี้ก็ได้ทั้งอาทิตย์ละค่ะบ่ต้องซื้อหยังมาหลาย ถ้าอยากอีหลีก็จังไปหาซื้อเอาจังซี่นะคะนั่นแหละค่ะนี่แหละก็คือการใช้ชีวิตของ Wilaiguyนะคะ คันบ่ประหยัดแบบนี้ก็บ่ได้ดอกค่ะก็สิบ่มีเงินกงเงินเก็บ ความฝันแห่งแต่ก็ยังอีกอยู่ไกลฝัน Wilaiguyเนาะ วาสนาของแต่ละคนมันก็บ่คือกันเนาะค่ะทุกคนนั่นแหละค่ะอันนี้ก็วาสนา Wilaiguyมันได้ส่ำนี้ สู้กันต่อไปค่ะสู้กันอีกแล้วแหละค่ะไป อู้ อืมหลายมือละ มันก็จะเป็นแบบนี้แน่นะคะ แต่ก็แดงดี อืม สำหรับคลิปนี้ก็ ไปแล้วเด้อค่ะ คลิปยาวแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย